ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคน ทุกที่ ทุกเวลา ซึ่งจะต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที การทำ CPR สำหรับผู้ใหญ่ เราควรเช็คผู้ที่เราจะช่วยเหลือ มีภาวะหัวใจหยุดเต้นหรือไม่ อย่างแรกก็คือ เราจะต้องตบบ่าทั้งสองข้าง เช็คว่ามีการตอบสนองหรือไม่ ถ้าไม่มีให้เราร้องขอความช่วยเหลือ แล้วโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า โดยสิ่งที่จำเป็นต้องแจ้งคือ สถานที่เกิดเหตุ ผู้ป่วยมีลักษณะอย่างไร เพศ อายุ จำนวน แล้ววิ่งไปเอา เอ อี ดี ถ้าเรารู้ว่าอยู่ที่ไหน และเราสามารถนำมาใช้ได้ทัน หลังจากนั้นเปิดเสื้อเช็คลักษณะหน้าอกว่ามีการขยับตามการหายใจหรือไม่ ถ้าไม่มีให้ทำการนำผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้น นอนราบกับพื้นแข็ง ผู้เข้าช่วยเหลือนั่งคุกเข่าด้านข้างข้างตัว หันหน้าเข้าหาผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้น จากนั้นใช้ส้นมือของมือข้างใดข้างหนึ่ง วางไว้ที่กระดูกกึ่งกลางหน้าอก ระหว่างราวนม แขนเหยียดตึง จากนั้นใช้มืออีกข้างหนึ่ง ประกบทับมือด้านที่วางลงไปแล้ว กดลงด้วยอัตราความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ความลึก หนึ่งในสามของหน้าอก แล้วปล่อยหน้าอกให้คืนสุดทุกครั้ง รวมทั้งมือไม่ควรลอยออกจากหน้าอก เพราะว่าจะทำให้ตำแหน่งกดหน้าอกมีการคลาดเคลื่อนได้ อัตราการกดหน้าอก สามสิบต่อสอง คือกดหน้าอก สามสิบ ครั้ง ช่วยการหายใจ สอง ครั้ง ถ้าไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน หรือไม่สะดวกในการทำการช่วยหายใจ สามารถทำการกดหน้าอกเพียงอย่างเดียวได้ เมื่อทำการกดหน้าอกนาน สอง นาทีแล้ว ต้องหยุดเพื่อเช็คการตอบสนองของผู้ป่วย ซึ่งทุกครั้งที่ทำการหยุดต้องไม่เกิน สิบ วินาที ถ้าหากมีอาการเหนื่อย สามารถให้ผู้อื่นเข้ามาสลับการช่วยเหลือได้ก่อนที่จะครบ สอง นาที เพราะว่าถ้าเรามีแรงกดไม่เพียงพอจากการเหนื่อยล้า ประสิทธิภาพของการกดหน้าอกกู้ชีพไม่ดีเพียงพอที่จะทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสรอดน้อยลง